สำหรับคนไหนที่ชอบเซิร์ฟเวอร์แนว WarZ ห้ามพลาดสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ โดยผมจะบอกระบบที่น่าสนใจภายในเซิร์ฟเวอร์นี้แบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ หนึ่ง ระบบฟาร์มของในกล่องแบบสุ่ม สอง ระบบ quest ฟาร์มซอมบี้ที่แตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์อื่นๆ สาม ระบบ jumper หรือสไลด์เพื่อเอาไว้ขึ้นที่สูง หรือหนีผู้เล่นหรือซอมบี้ ระบบไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีอีกหลากหลายระบบอยู่ภายในเซิร์ฟเวอร์ ควรดูคลิปนี้ให้จบเพื่อทำความเข้าใจในแต่ละระบบนะครับพวกเราเสียเวลามามากพอแล้ว งั้นเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผม หวัดดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเต๋าจากช่อง Dice_abc นั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่คุ้นเคยนะครับ ถ้าสมมุติผมพูดชื่อไปเนี่ย ทุกคนก็น่าจะรู้จักนะครับสำหรับคนที่ติดตามผมนะ เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ มีนามว่า mc-developcraft.net นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ไอ พี ให้ อ่า เอาจริงๆอะ ไอ พี ก็ไม่ต้อง insert ก็ได้นะครับ เนื่องจากเซิร์ฟเวอร์เนี้ยผมก็เล่นค่อนข้างที่จะประจำเลยนะสำหรับคนไหนที่แบบว่าอยากจะเจอผมหรืออยากจะ พี พี ผมเนี่ยสามารถเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นี้ได้เลยนั่นเองนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้ผมบอกเลยว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ minigame นะครับที่ผมค่อนข้างที่จะเล่นประจำและชอบเล่นค่อนข้างที่จะมากพอสมควรเลยนั่นเองนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว network นะ อ่า ก็มีหลากหลาย minigame ให้เลือกเล่นนะครับผม มีทางด้านสวงสวายโวอะไรให้เลือกเล่นด้วยนั่นเองนะครับผม แต่ในวันนี้นะครับเราไม่ได้มาโปรโมท
Okay.
minigame นะ ผมนั้นจะพาทุกคนนั้นไปเล่น minigame ที่มีชื่อว่า MineZ นั่นเองนะครับผม เป็น minigame ใหม่นะครับที่ทาง Develop เขาตั้งใจทำขึ้นมาเลยนั่นเองนะครับผม เอาง่ายๆนะ อารมณ์มันคล้ายๆแบบว่า WarZ หรือว่า มายซี นั่นเองนะครับ แต่อันเนี้ยนะครับผมจะเป็นทางด้านเซิร์ฟเอาชีวิตรอดนะครับผม หรือว่าเรานั้นจะต้องเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะครับผม และต่อสู้กับผู้เล่นอื่นๆด้วยนะครับที่มีอาวุธปืน สาม ดี นั่นเองนะครับ อ่า รองรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดสอง เท่านั้นนั่นเองนะฮะ อ่าสำหรับคนไหนเนี่ยที่เข้ามาแล้วอ่ะอยากจะมาเล่นกับผมอ่ะสามารถมาเล่นกันได้นะ มาช่วยผมฟาร์มได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะครับผมที่เขามาเล่น minigame เอ่อ MineZ เนี้ยนะครับผมค่อนข้างที่จะแบบว่ามีพวกมีฝูงไงนะครับผมแต่ของผมนี้มาฉายเดี่ยวไงอ่านะครับเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมาสอนวิธีการเล่นนะนะเอออันนี้ก็คือเขาจะบอกนะครับว่าคู่มือการเล่นนั้นเล่นยังไงนะครับผมอ่าก็ให้ทุกคนนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะทำการโหลด Resource Pack ได้ตรงนี้เลยแต่ของผมมันโหลดเรียบร้อยแล้วนะสำหรับคนไหนที่ไม่ติดก็ทำตามนี้ได้เลยนั่นเองนะครับอ่าให้ไปเปิด Edit อะไรต่างๆนานาเนาะโอเคแต่ของผมมันแบบครบวงจรแล้วไงนะครับผมก็กดไปเลยดีกว่านะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านขั้นตอนใช่ไหมสิ่งต่อมาคือปืนนะครับเป็นปืนอาวุธหลักนะครับสำหรับการต่อสู้คลิกเอ่อที่ เอ็น พี ซี เพื่อรับปืนอ๋อดูดิไอเทม สาม ดี อย่างแจ๋วเลยนะฮะเออแต่ผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรหรอกนะเดี๋ยวไปดูระบบข้างในนะครับว่ามันจะน่าเล่นขนาดไหนอันนี้เขาก็บอกให้เราซ้อมยิงนะครับผมอืมอ๋อเนี่ยมันก็จะยิงได้เลยโอ้โหอย่างเท่
Okay.
นะครับผมอืมที่เท่ก็คือลูกกระสุนปืนนี่แหละอืมใช่โอเคพอกดไปนะครับขั้นตอนที่สามนะครับผมจะเป็นทางด้านการเคลื่อนไหวของเขาเรียกว่าอะไรวะดิวแซดหรออืมผมอ่านไม่ออกนะฮะนิวแซดหรือเปล่าจะเพิ่มมาหลักๆก็คือสองอย่างนะครับผมกดชิปนะครับผมเพื่อทำการ slash เอ่อหรือสไลด์นะครับไปข้างหน้าสองวินะครับผมแล้วก็กดเอ่อ F นะครับเพื่อเป็นการจัมป์กระโดดเหรออ๋อ อันนี้คือกด F นะครับผมเป็นการซุปเปอร์กระโดดจัมป์นั่นเองนะครับผมอือหือ มันอร่อยจริงๆเลย <laughs> โอเคตรงนี้นะครับผมอ่าดูดิเฮ้ยมัน combo ได้เลยเว้ยทุกคนเนี่ยก็แค่ปุ๊บเอ้าแป๊บนึงนะก็แค่ทำการวิ่งไปใช่ไหมแล้วก็ทำการปุ๊บเอ้าเมื่อกี้ยัง combo ได้อยู่เลยโอเคไม่เอาแล้วนะครับผมตรงนี้ก็คือกด F กระโดดนะครับผมอืมเอาง่ายนะตรงขั้นตอนพวกนี้มันจะเป็นทางด้านเอ่อสอนวิธีการเล่นซะมากกว่านะครับผมทุกคนก็ เอ่ออย่าลืมเล่นนะครับผมให้มันครบนะครับผมหรือว่าอย่าลืมเล่นตรงขั้นตอนพวกนี้นะครับให้ครบถ้วนเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าไม่งั้นอาจจะแบบพลาดระบบเล็กๆน้อยๆนะครับของทางเซิร์ฟเวอร์เขาเนาะตรงนี้ก็คืออุ้ยอุ้ย
Okay.
<laughs> กด shift นะฮะตรงนี้ก็คืออะไรอ่ะ money การหาเงินของเซิร์ฟเวอร์นี้มาจากการฆ่าซอมบี้นะครับโดยการทำเงินที่ได้อ๋อโดยการนำเงินที่ได้นะครับไปซื้อของใน map นะครับผมเอ่อลองกำจัดซอมบี้พวกนี้ดูไหมนะครับผมตรงไหนอ่ะอ๋อกดเข้าไปเหรออุ้ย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 อะไรเนี่ยอ๋ออ๋อ ตรงนี้แหละครับผมเอ่อผมบอกเลยนะว่าแนะนำให้ใช้ macro นะ <laughs> มันจะเป็นอะไรที่แบบเฟี้ยวมากเลยแต่ผมไม่ได้ตั้ง macro ไว้อะอือแม่งเอ้ยจบเลยนะครับผมไปอันนี้ไงมันก็ได้ห้าบาทสิบบาทนะครับผมเอาจริงๆนะสำหรับคนไหนที่เข้ามาใหม่นะครับผมแนะนำให้ยืนฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะใช่เพราะว่ามันเอ้า เอาชิบหายแล้ว <laughs> เออช่างมันเถอะครับผมนะเพราะมันได้เงินเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับดูดิแป๊บเดียวผมพันกว่าบาทแล้วตรงนี้คืออะไรหลังจากเอ่อหาเงินมาได้นะครับผมก็ต้องใช้ใช่ต้องใช้สิไม่ใช้แล้วจะหามาเพื่อ <laughs> เออใช้นะครับก็คือง่ายมากเลยนะการใช้เงินก็ง่ายมากนะครับผมให้คลิกที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้อ๋อมันก็จะซื้อพวกทางด้านกระสุนนะครับซื้อพวกยาหรือซื้อพวกปืนอะไรต่างๆนานานั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็คือเขาจะให้เราเดินดูนะครับว่าไอยาพวกนี้นะครับผมมันมีหน้าที่อะไรเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านข้าวเหนียวเหรอนะครับผมมันจะฮิวเลือดนะครับน้อยกว่าเอ่อทางด้านอันนี้นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผมจะฮิวเลือดมากที่สุดเลยนั่นเองนะครับผมแล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านเอ่อเสริมพลังนะครับผมรีเลือดน้อยที่สุดนะครับก็คือแบบว่าเพิ่ม speed อะไรประมาณนั้นเนาะโอเค
Okay.
มาตรงนี้คืออะไรอ่ะขั้นตอนที่หกนะครับผมเบื่อปืนเดิมๆที่ไม่มีความหลากหลายไหมนะครับระบบแพ็คช่วยทำให้ปืนแต่ละกระบอกนะครับผมดึงประสิทธิภาพนะครับมันออกมาได้ดีตามแพ็คที่ต้องใช้อ๋อแพ็คอันนี้คือจะเป็นทางด้านอะไรอ่ะอันนี้หรือเปล่า อืมมันคืออะไรอ่ะอ๋อต้องกดตรงนี้เหรอใช่ไหมทดลองใช้อืมผมไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไรเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ใช้เลย มันเหมือนแบบว่าจะมีปืนออกมาให้นะครับผมในการทดลองเนาะเออประมาณนั้นนะส่วนตรงนี้คืออะไรอ่ะสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญในการเลือกตัดสินใจในการซื้ออ๋อมันจะเป็นทางด้าน
Okay.
damage หรือว่าความแรงของปืนนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านเอ่อยิงมากนะครับผมยิ่งแรงนั่นเองนะครับผมส่วนอันนี้ก็คือยิงมากน้ำหนักยิ่งเบานะครับผมอ๋อก็คือเหมือนแบบว่าถ้าสมมุติเรากดลากไปนะอืมมันจะน้ำหนักเบาลงหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมส่วนนี้ก็ยิงมากปืนยิ่งดีดโอเคนะครับมันก็เหมือนจะแบบว่าเป็นการดู stat นะครับผมแล้วก็ status ของแต่ละปืนนะครับโดยประมาณเนาะอุ้ยแล้วนี่คือใครเนี่ย
Okay.
อืมผมน่าจะมีน่าจะมีผมเดินเล่นไปด้วยเนาะ <laughs> โอเคส่วนตรงนี้นะครับขอบคุณที่เล่นนะครับผมอ๋อก็คือขอบคุณที่แบบว่าทดลองเล่นนะขนาดนี้อันนี้จบแล้วนะครับผมก็การทดลองจบแล้วนะครับผมต่อไปนะครับให้เดินเข้าไปตรงเปิดกล่องได้เลยนะครับอืมใช่เปิดปุ๊บนะครับผมมันก็จะได้ทางด้านนะครับขีบมานะฮะแล้วก็กดไปเลยนะครับเขาก็จะให้ทางด้านปืนเริ่มต้นนะครับผมแล้วก็ชุดกงชุดเกราะอะไรเริ่มต้นนั่นเองนะครับผมเราก็สามารถรากนะครับผมไปใส่ได้เลยนี่เองนะครับอืมส่วนอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อไอ้เมื่อกี้ไงที่มันบอกว่าที่คล้ายๆปืนอะไรที่ผมได้พูดไปอ่ะที่ผมกดข้ามมาขั้นตอนเจ็ดอ่ะน่าจะเป็นทางด้านเอ่อวิธีการลองอันนี้หรือเปล่านะน่าจะใช่นั่นเองนะครับผมอืมโอเคส่วนตรงนี้ก็คืออะไรนะดาวน์โหลด Resource Pack สำหรับคนที่โหลดไม่ติดนะครับผมแก้เกาะนะครับผมอ๋อหรือว่า nerf เกาะนั่นเองนะครับอืมอันนี้คือ nerf อันนี้คืออะไรวะของฟรีโอเค อุ้ยระบบค่อนข้างที่จะดีนะเรานั้นสามารถนะครับผมรับเป็นแต่ละสายได้เลยนะสำหรับคนไหนที่แบบว่าสายซุ่มยิงเนี่ยก็เอาอันแรกนะครับผมแต่ในการรับหนึ่งทีนะครับผมจะมีการ cooldown นะครับห้านาทีนั่นเองนะครับผมต่อการรับได้หนึ่งสายเนาะซึ่งผมนะครับรับสาย sniper มาแล้วนะครับผมและตอนนี้ก็คือมีคนเดียวอ่ะผมก็ฟาร์มได้ชิวๆอะครับผมพูดเลยนะครับแล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านที่รับยานะครับผมรับได้ทุกๆกี่นาทีอ่ะหนึ่งชั่วโมงนะครับรับยาได้ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะ map ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับออกแบบมาเนาะเอาจริงๆอะผมเล่นไปแล้วนะครับผมทดลองเล่นไปแล้วนั่นเองนะครับแต่ไม่ได้เดินเออสำรวจ map เนาะอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านโซน warp ต่างๆนะ warp เมนูนะครับผมต่างๆนานานะโอเคส่วนอันนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านกฎของเซิร์ฟเวอร์ผมอยากจะให้ทุกคนนั้นเคารพกฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะสำหรับคนไหนที่ชอบเล่นแบบว่าแนวยิงปืนเนี่ยผมบอกเลยว่าห้ามพลาดสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Develop นะเขาออกแบบนะครับทางด้าน สาม ดี นะครับค่อนข้างที่จะแจ๋วนะครับผมระบบค่อนข้างที่จะดีผมสมควรเลยนั่นเองนะครับผมอันนี้คือร้านค้านะร้านค้านี้ก็คือไว้ซื้อปืนนะครับผมซื้อ bandage อะไรต่างๆนานานะเฮ้ยมีเกาะให้ด้วยนะแต่ราคาค่อนข้างที่จะโดนพอสมควรเฮ้ยผมเพิ่งมาสังเกตนะครับผมเงินโดนรีนะครับห้ามไปฟาร์มตรงนั้นเด็ดขาดนะถ้าฟาร์มคือกดมาคือมันโดนรีปั๊บเลยนี่เองนะครับส่วนนี้ก็คือจะเป็นทางด้านตลาดโลกเนาะโดยประมาณนะอันนี้ก็คือกล่องสุ่มนะกล่องสุ่มเนี่ยนะครับผมรอการอัปเดตในอนาคตนะครับผมส่วนตรงนี้คืออะไรออกจากคิวอ๋อก็คือเข้าหนึ่งหนึ่งนะเฮ้ย มีการหนึ่งหนึ่งกันด้วยเว้ยเออแบบว่าดวลกันกินของกันอะไรประมาณนั้นเนาะส่วนตรงนี้ก็คือน่าจะไม่พ้นกับการที่บริจาคของไม่สิไม่ใช่ว่ะนะครับผมจะเป็นทางด้านที่เก็บของนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขอทำการเก็บของพวกนี้ก่อนละกันนะผมกลัวตกว่ะถ้าตกแล้วผมกลัวแตก <laughs> ถ้าตกแล้วผมกลัวแตกมันให้ปืนอะไรมาด้วยไม่รู้นะผมเอาพวกอันนี้มาละกันนะเออเอามาสำรองไว้ ยากดได้แค่หนึ่งอันเท่านั้นนั่นเองนะครับผมอ่าแต่เราสามารถใช้ยาเล็กได้ด้วยนั่นเองนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีแต่ลูกกระสุนผมไม่ได้เอามาหรอ
Okay.
อืมลูกกระสุนเนี่ยเอามาสองปืนแล้วละกันโอเคเดี๋ยวเรามาดูในเมนูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับไอ้ตรงนี้นะครับคลิกเพื่อวาร์ปไปไหนผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวค่อยวาร์ปนะอันนี้คือโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้นะครับสำหรับฟาร์มเงินนะครับและหาของตามตาม map ต่างๆนะครับผมตายของตกนะเราต้องดูด้วยนะครับว่าตายของตกหรือเปล่านะแต่เขาจะวงเล็บไว้ให้อยู่นะครับว่าตายของตกนะโซน พีพี
Okay.
ก็ตายของตกโซน พี พี ก็เหมือนโซนหนึ่งหนึ่งนั่นแหละนะครับผมสุ่มวาร์ป พี พี อ๋อนี่ของไม่ตกนะครับผมอ๋อมันจะเป็นยังไงวะเดี๋ยวดูก่อนสุ่มวาร์ป พี พี มันก็จะวาร์ปมาข้างนอก map นั่นเองนะครับผมโอเคถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่นะครับแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะเหมือนแบบว่าจะเป็นทางด้านอ๋ออันนี้คือที่ อ๋อนี่นี่อันนี้คือเอ่อคลังส่วนตัวของเราแต่อันนี้คือจะเป็นทางด้านกล่องสุ่มนะอ่ามันจะเป็นทางด้านนี่ที่ซื้อกุญแจนะครับผมเพื่อที่เอาไปสุ่มของต่างๆนะครับส่วนอันนี้เขาก็จะบอกหรือเปล่าว่าเอ่อแต่ละกล่องนั้นมันจะ
Okay.
drop item อะไรนะครับผมดูดิมีหลากหลายปืนพอสมควรเลยนะโหผมบอกเลยว่าถ้าสมมุติฟาร์มเนี่ยนะครับผมไอ้นี้มันใช้เงิน cash หรือเปล่านะครับอันนี้คือวิธีหาวิธีการใช้งานนี่หว่าไม่ได้วิธีหาโอเคนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้กล่องพวกนี้มันจะต้องเติมหรือเปล่านะครับในการที่จะเอามาเปิดเนาะโอเคเดี๋ยวผม warp ไปก่อนแล้วกันนะโอเคผมก็ได้ทำการ teleport นะครับหรือว่าทับ spawn นะครับในการกลับเนาะในการกลับมา spawn นะครับผมจะใช้เวลา cooldown นะครับสิบวินาทีนั่นเองนะครับเพื่อกันคนดิสนั่นเองนะฮะสำหรับคนไหนนะครับที่แบบเป็นสายดิสเนี่ยผมบอกเลยว่าดิสไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเข้าเซิร์ฟเวอร์มามันก็จะอยู่จุดเดิมนั่นเองนะครับผมตรงนี้คืออะไรเดี๋ยวผม warp ไปดูก่อนนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันคืออะไรมันเหมือนเป็นการโซน quest หรือเปล่าอันนี้คือ Z Quest นะครับผมไอเทมนี้นะครับผมไอเทมจาก Develop นะและอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านเหมือนกล่องสุ่ม quest ไอโซนพวกนี้เหมือนเป็นโซน quest หรือเปล่าอ่าน่าจะเป็นทางด้านโซน quest ต่างๆนานานั่นเองนะครับผมดูดิอ๋อเนี่ยเฮ้ยอย่างเฟี้ยวเลยแต่เราไม่สามารถเอาได้นะครับผมอันนี้คือเขาจะบอกนะครับว่ากล่องอันเนี้ยนะครับผมหรือเปล่าน่าจะใช่นะไอ้กล่องพวกเนี้ยนะครับผมไอ้ถ้าสมมุติเราฟาร์มและทำ quest เนี่ยมันจะได้เป็นของพวกนี้หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับโดยประมาณนะโอเคโดยประมาณก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอเดินตรงสำรวจนอก map บ้างดีกว่าเนาะเออเราทับ warp กลับไปแล้วมันน่าจะไม่ cool นะสำหรับผมอันนี้มันก็เหมือนแบบว่า warp อยู่ในทางด้าน spawn นี่แหละนะครับเออโดยประมาณนะในความคิดของผมอะนะโอเคแล้วตรงนั้นคืออะไรอ่ะเออตรงนี้เหมือนแบบว่าเป็นทางด้านที่เข้าประตูทางด้านเขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อ spawn อ่ะนะผมว่าน่าจะใช่นะครับไอ้เมื่อกี้มันไม่ใช่นะครับทุกคนเมื่อกี้ผมพาหลงผมก็เลยทำ spawn กลับมาเลย เออเมื่อกี้ผมพาหลงผมก็เลยทับ spawn กลับมาเลยนะครับ อันนี้คือสุ่ม warp นะครับ Z World นะครับผม อันนี้คืออะไรต่างๆนานานะ อันนี้ก็คืออ๋อที่กล่องสุ่มกรรมโอเค เดี๋ยวเราดูอย่างอื่นบ้างดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือ พี วี พี อันนี้เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมเออผมไม่ต้องรีวิวเนาะโอเค
Okay.
โซนของเติม เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่าโซนของเติมมันน่าสนใจหรือเปล่านะสำหรับของเติมพวกนี้ไอ้เมื่อกี้นะครับผมน่าจะไม่ใช่ของเติมหมดเลยนะน่าจะมีทางด้านกล่องสุ่มก็คือน่าจะฟรีนะครับผมหาพวกเอ่อลูกแก้วนะครับได้จากการตี monster หรือตีบอสเนาะเออส่วนตรงนี้ก็คือโซนของเติมนะผมว่าน่าจะใช่นะครับผมอ่ามันมีมูลค่าสิบบาทโอเคใช่ครับผมอันนี้คือโซนของเติมหมดเลยนั่นเองนะครับผมส่วนไอ้ตรงกล่องสุ่มอันนั้นคือสามารถฟาร์มได้นะครับผมโดยประมาณเนาะโอเคผมว่าน่าจะใช่นะครับผมอย่างที่ผมคิดนะครับโอเคมันสามารถกลับ
Okay.
spawn ได้เลยเฮ้ยแล้วทำไมเราต้องตัดมาตั้งนานเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างนอกกันเลยดีกว่านะครับว่าไอโซนพวกนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผมมันก็จะมีทางด้าน top kill kill มากสุดคือกี่ kill อ่ะอืม kill มากสุดคือคิวคิวอ่ะมันไม่บอกนะครับผมจะบอกว่าคนนี้คือ top kill นะอันนี้ก็คือ top เงินที่สูงที่สุดนะครับแล้วตรงนี้ก็คือ top level ที่สูงที่สุดนะครับผมเอาจริงอ่ะตอนแรกอะผมติด top แล้วแหละแต่คือผมให้แอดมินรีไงเขาก็เลยแบบว่าอืมตก top อือฮึไอตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านกล่องบริจาคของนะครับโอเค loot แค่นั้นพอ <laughs> โอเค loot แค่นั้นพอเฮ้ยผมรู้สึกว่าเมื่อกี้เหมือนแบบว่ามีทางด้านอ๋อนี่มี buff ติดตัวโอเคอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน warp เมนูก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับส่วนตรงนี้ก็คือสุ่ม warp หรอโซนฝึกซ้อมนะครับผมโซนสำหรับ พี วี พี ใน spawn สำหรับการซ้อมฝีมือในการยิงปืนโอ้โหดูดิเฮ้ยปืนอย่างดีดเลยไม่ได้ให้ดูลายปืนนะ <laughs> โอเคตรงนั้นคืออะไรอ่ะอ๋อนี่คือของเติมนี่หว่าใช่มันของทั้งหมดมันอยู่ใน spawn หมดเลยนะทุกคนผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเรานะครับผมคิดว่าเราควรที่จะไปฟาร์มบอสแล้วแหละนะครับตรงนี้คืออะไรอ่ะ map สร้างโดยคนนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมว่านะครับผมไปตีพวกซอมบี้ดีกว่านะครับอืมดูดีว่าว่ามันจะได้เงินเท่าไหร่นะครับเรามาแบบเดินชิวๆเกินไปแล้วนะเออดูดีกว่าว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับผมแต่ตายของตกนะใช่หูดูดิ map อย่างใหญ่อ่ะโอ้โหเฮ้ยเนี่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 ยของของของอ๋อมันจะมีของสุ่มแบบนี้เลยนะถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะแล้วมันสุ่มจุดเดิมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเฮ้ยนู่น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 กล่องอุ้ยซอมบี้ซอมบี้ทำไมอ่ะโหปืนผมโหดนะครับได้ สองจุดเก้าหก บาทนะครับอือหือโอเคถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่ปืนเราสามารถใช้ได้หลายกระบอกนะครับผมส่วนอันนี้ก็คือไม่มีของมันมีโอกาสเปิดแล้วได้เงินอ๋อเนี่ยเปิดแล้วได้เงินธรรมดาก็มีนะครับผมแล้วก็มีได้ของด้วยโอเคถือว่าเราฟาร์มได้ชิวๆเลยนะเออตอนกลางคืนเนี่ยผมแนะนำนะให้มาตอนกลางคืนเหมือนกับผมเนี่ยคือแบบเอออิ่มอ่ะผมพูดเลยว่าอิ่มดูดิหมายถึงอิ่มอะไรอิ่มแม็กอะไม่ได้อิ่มปืน <laughs> อิ่มแม็กเอาจริงๆนะเปิดกล่องไหนก็เจอแต่แม็กนะครับผม <laughs> โอเคแต่มันก็ได้เงินไงมันก็เอาเงินนั้นไปซื้อของได้ไงใช่ปะล่ะเออใน spawn มันมีโซน shop อยู่นั่นเองนะครับเฮ้ยได้แหละอ๋อได้แม็กนะครับเอาจริงๆนะไม่ต้องให้แม็กผมขนาดนั้นก็ได้นะครับจริง เฮ้ยนี่ไงชิ้นส่วนชิ้นส่วน quest ซอมบี้เอาเรื่องผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าเล่นมากนะครับผมใครอยากจะมายิงผมก็เข้ามาก็เข้ามาแค่นั้นแหละแป๊บหนึ่งนะเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอุ้ยมีโถโถส้วมด้วย <laughs> มีโถส้วมด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผมนั้นจะได้ของอะไรบ้างนะครับอืมอืมอืมโอ้ปืนค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ดีดมากพอสมควรเลยแต่ผมว่านะผมฟาร์มได้ชิวๆอ่ะเฮ้ยข้างนอกบ้านอ่ะมันมีไอ้นี่เยอะเลยว่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีทางด้านซอมบี้เยอะเลยอ่ะผมอยากจะไปยิงว่ะ จริงหาทางออกแป๊บแม่งคือแบบ โอ้ย โอ้ยปืนปืนลูกกระสุน reload ครับนี่ไงนี่ไงอะโถเหมือนโหอู้ ซอมบี้ตีแล้วติดพิษนะครับทุกคนระวังด้วยนะ
Okay.
ใช่ระวังด้วยอ๋อแต่ติดแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอกนะใช่ยอมยอมติดไปเถอะนะทุกคน ไปแตกไปซะเฮ้ยถือว่าผมโชคดีนะเนี่ยที่แบบว่าแป๊บเดียวมัน drop ทางด้าน ไอ้นี่เลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอะ key อันนี้เลยนะครับทุกคนจะได้รู้ไงว่าเออมันหาได้จากไหนนะมันหาได้จากการตี monster ธรรมดานี่แหละนะครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โห โห น่าเล่นมากนะครับผมผมบอกเลย ใช่เดี๋ยวผมติดแน่เลยเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เนี้ยนะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมก็เล่นประจำอยู่แล้วเฮ้ยดูดิ drop รัวๆเลย เฮ้ย เฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ยเฮ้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 ย อะไรกันครับเนี่ยตรงนี้มันที่จุดเกิดซอมบี้เลยนี่หว่าใช่ไหมเรา set home มาได้ป่ะ <laughs> เรา set home มาได้ป่ะ โอเคดูดิ drop อย่างเยอะเลยอ่ะเนี่ยผมบอกเลยว่าตอนคืนก็ชิลอย่างเงี้ยแหละครับทุกคน ตอนคืนก็ชิลอย่างเงี้ยแหละครับทุกคนอู้ตายของตกนะตายของตกไอเต๋าไอเต๋าตายของตกไอเต๋าไอเต๋าตายของตกไอเต๋าไอเต๋าโอเคโอเคโอ้โห ผมว่านะมันเริ่มไม่ชิลแล้วเนี่ย โอเคอุ้ยแต่ก็ชิลอยู่นะครับทำไมหรอแต่ก็ชิลอยู่ก็ชิลอยู่นะครับผมยิงได้เรื่อยๆเลยนะครับผม อืมยิงได้เรื่อยๆแล้วก็ได้ของเรื่อยๆด้วยนะ ดูดิได้มาสิบเอ็ดอันแล้วนะครับผมเฮ้ย เท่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 เดี๋ยวผมขอฟาร์มให้ประมาณสักเอ่อ เอ้ยจะตายจะตายจะตายผมว่านะ ผมไม่ฟาร์มแล้วผมไม่ฟาร์มแล้วผมกลัวแตกว่ะ เดี๋ยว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 ผมขอลองเอาไปดูก่อนนะครับว่ามันแลกยังไงเนาะเออจะได้เป็นการสอนไปด้วยเลยในตัวนะ โอเค แป๊บนึงนะโหติดลมจริง ติดลมจริง นะ ข้างหลังก็มาข้างหน้าก็มา โอเคครับก่อนละกันเฮ้ยทับก่อนเร็วไป เอ้าไม่ได้อีกอืมอุ้ยดีนะเมื่อกี้เพื่อนเพื่อนไม่มาตีเราถ้าตีเรานี่ก็คือจบนะเออดีดีมันมากมันมากเอออันนี้มันมันมันได้อรรถรสในการเล่นมากใช่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะพาทุกคนไปดูใช่ไหมว่าสุ่มมันได้อะไรอันไหนนะ ผมไปอันไหนนะอันแรกเปล่าวะเอออันนี้หรือเปล่าอันนี้หรือเปล่า นี่ไงนี่ไงมันใช้เก้าอันนะครับผมเพื่อแลกอันนี้หนึ่งอันนั่นเองนะครับผมโอเคแต่ผมแลกได้แค่อันเดียวแหละอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงทุกคนนี่ไงมันใช้นี้มันใช้นี้ในการที่จะไปเปิดกล่องคีย์เฮ้ยแค่นะครับผมก็เป็นว่านะครับเดี๋ยวผมขอตัวนะครับผมไปฟาร์มก่อนละกันนะใช่ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์แล้วอย่าลืมมาเล่นกันได้นะครับเข้า Discord มาเล่นกันได้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม